สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูจะมาสอนเรื่องวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานบ้าน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานบ้านไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดบ้าน ซ่อมแซมเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งเครื่องครัวของเรานะคะ มาดูเรื่องแรกของเราค่ะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำความสะอาดบ้าน ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ อันแรกค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ เอาไว้สำหรับกวาดพื้นที่เป็นไม้หรือว่าเป็นกระเบื้อง กวาดเศษฝุ่น เศษผงให้ออกนะคะ ต่อไปค่ะ ไม้กวาดอะไรเอ่ย ไม้กวาดทางมะพร้าว ไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ จะเอาไว้สำหรับกวาดพื้นซีเมนต์หรือว่าพื้นที่มันแข็งๆ เอาไว้สำหรับกวาด ใบไม้หรือว่าสิ่งของใหญ่ๆที่มันไม่ใช่ฝุ่นนะคะ เราต้องใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดนะ หรือว่าไปกวาดพื้นที่มันยังมีน้ำอยู่ เราสามารถเอาไม้กวาดทางมะพร้าวนี่ไปกวาดได้นะคะ แต่ถ้าพื้นตรงไหนที่มันเปียกที่มันมีน้ำ เราใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดไม่ได้นะ ต่อไปค่ะ ไม้อะไรคะ ไม้ขนไก่ ไม้ขนไก่ก็เป็นขนนิ่มๆใช่ไหม เอาไว้สำหรับปัดโต๊ะปัดตู้ใช่ไหมคะ ปัดฝุ่นที่มันเกาะอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ให้มันหลุดออก ต่อไปค่ะ เราใช้อยู่ทุกวันค่ะ ที่อะไรคะ ที่ตักผงค่ะ เอาไว้สำหรับตักเศษผงหรือว่าตักขยะชิ้นเล็กๆ เอาไปเทใส่ในถังขยะ ช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะคะ เมื่อใช้เสร็จก็เคาะเคาะเคาะฝุ่นออก แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ที่คุณครูเตรียมให้นะคะ ต่อไปค่ะ ไม้ถูพื้น ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าไม้ถูพื้นค่ะ เอาไว้สำหรับถูพื้น โดยเราเอาไปชุบน้ำให้เปียก แล้วก็บิดให้หมาด แล้วก็เอาไปถูพื้นตรงที่เรากวาดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อไปค่ะคือผ้า ถูพื้นหรือว่าผ้าเช็ดโต๊ะต่างๆ เอาไว้สำหรับทำความสะอาดค่ะ เราจะเช็ดแบบแห้งๆก็ได้ หรือว่าเราจะเช็ดแบบเปียกๆก็ได้ เช็ดเราต้องบิดให้มันหมาดนะคะ แล้วเราก็ไปถูโต๊ะถูเก้าอี้ของเรา ต่อไปค่ะ เป็นวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือใช้ในงานซ่อมแซมเสื้อผ้า มีอะไรบ้าง มาดูพร้อมกันเลยนะคะ สิ่งแรกค่ะคือกรรไกร กรรไกรเอาไว้สำหรับตัดผ้าหรือว่าตัดเส้นได้ หลังใช้งานเสร็จก็ควรจะสวมใส่ปลอกให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่เกิดจากแหลมคมของกรรไกรได้นะ ต่อไปค่ะเป็นเข็มเย็บผ้า เข็มเย็บผ้าปลายด้านหนึ่งแหลมใช่ไหมคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีรูมีก้นเอาไว้สำหรับให้เราสอดด้ายเข้าไปใช่ไหม เอาไว้สำหรับเย็บผ้า เมื่อเราใช้เสร็จนะคะ เราก็ควรเก็บให้มันเรียบร้อย ควรจะเสียบไว้กับเศษผ้า เสียบไว้กับ ตัวตุ๊กตาตัวเล็กๆ เสียบไว้ให้เรามองเห็นนะคะ ถ้าเราเอาไปวางไว้พื้นเฉยๆ เราจะมองไม่เห็น ถ้ามองไม่เห็นแล้วถ้าเกิดเราเดินหรือเราวิ่งเราอาจจะโดนเข็มนั้นทิ่มเข้าเท้าได้ มันจะได้รับอันตรายนะคะ ที่สำคัญคือหายากค่ะ จะใช้ทีนึงต้องซื้อใหม่ตลอด เด็กๆต้องรู้จักวิธีเก็บด้วยนะ จำ พื้นที่เก็บของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเก็บเข็มไว้ที่ไหน เข็มต่อไปค่ะคือเข็มหมุด เข็มหมุดปลายด้านหนึ่งก็จะแหลม ส่วนก้นเขาก็จะเป็นตุ่มๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ เวลากลัดเข้าไปแล้วเข็มมันจะไม่หลุดเข้าไปในผ้า เมื่อเราปักไปแล้วเราก็จะเห็นเป็นหมุดสีนั่นสีนี่ใช่ไหมคะ อันนั้นเขาเรียกว่าเข็มหมุด ต่อไปค่ะคือสายวัด สายวัดจะเป็นแถบยาวๆ แล้วก็มีตัวเลขบอกใช่ไหมคะ ตัวเลขอีกฝั่งหนึ่งจะบอกนิ้ว ตัวเลขอีกฝั่งหนึ่งจะบอกเซนติเมตร เอาไว้สำหรับวัดความยาวของตัว แล้วก็เอาไว้สำหรับวัดผ้า เพื่อให้ได้ขนาดตัวและขนาดผ้าเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ ด้ายจะเป็นเส้นเล็กๆยาวๆค่ะ เอาไว้สำหรับสอดใส่รูเข็ม เอาไว้สำหรับเย็บผ้าต่างๆมากมาย เมื่อใช้เสร็จแล้วก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการ ทำงานครัวมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันค่ะ สิ่งแรกค่ะขาดไม่ได้ค่ะ เขาเรียกว่ามีดทำครัว มีดทำครัวมีหลายขนาดนะ เอาไว้สำหรับหั่น เอาไว้สำหรับตัด เอาไว้สำหรับสับ สำหรับปอกนะคะ ขนาดของมีดก็จะแตกต่างกัน เมื่อเราใช้งานเสร็จเราควรจะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เช็ดให้แห้ง เก็บไว้ในที่ที่เอาไว้สำหรับเก็บมีดให้เรียบร้อยนะคะ วางระเกะระกะไม่ได้นะ ต่อไปค่ะเขียงค่ะ เขียงไม่ว่าจะเป็นเขียงพลาสติกหรือว่าเขียงไม้ เอาไว้สำหรับรองตัดรองหั่นรองสับนะคะ เมื่อใช้งานเสร็จก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ไปแขวนไว้ตั้งไว้ในแนวตั้งนะคะ ไม่ควรที่จะนอนนะ เพราะว่าเขาแห้งไว ถ้าเขาไม่แห้งเชื้อโรคจะไปเกาะตามเขียง แล้วถ้าเราเอาผักผลไม้ไปวางเชื้อโรคก็จะติดมากับ เชื้อโรคที่อยู่กับเขียงก็จะติดมากับผลไม้นะคะ ต่อไปค่ะ เตาถ่าน เตาถ่าน เอาไว้สำหรับทำอะไรคะ ประกอบอาหารพวกปิ้งย่าง เมื่อเราใช้เสร็จทำยังไง เมื่อเราใช้เสร็จก็ควรจะเอาไฟที่ติดอยู่ในถ่านนะคะ ออกไปแล้วก็รอให้เตาแห้ง รอให้เตาเย็น ถ้าเตาเย็นแล้วเราก็ไปเก็บไว้ในที่ร่ม ถ้าที่กลางแจ้งอ่ะ ถ้าเกิดฝนตก ถ้าเตาเปียกน้ำอ่ะ มันอาจจะเสื่อมสภาพได้นะคะ ต่อไปคือหม้อค่ะ หม้อเอาไว้สำหรับหุงต้มอาหาร มีหลายชนิด มีหลายขนาดนะหม้อนะ ถ้าเราใช้งานเสร็จทำยังไงคะ ก็ล้างแล้วก็ขัดถูให้แห้งให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปแขวนไว้ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะ กระทะ กระทะเอาไว้สำหรับผัด เอาไว้สำหรับแกง เอาไว้สำหรับทอดได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระทะไฟฟ้าหรือว่ากระทะอลูมิเนียมธรรมดาที่เราใช้อยู่ที่บ้าน เมื่อเราใช้งานเสร็จก็ล้างล้างล้างทำความสะอาดแล้วก็แขวนไว้ให้มันแห้งนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำงานบ้านที่เราเรียนไปวันนี้มีอะไรบ้างคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดมีอะไรบ้าง มีไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าว ไม้ถูพื้น ไม้ขนไก่ที่ตักผงใช่ไหมคะ แล้วเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมเสื้อผ้ามีอะไรบ้างคะ มีกรรไกร มีเข็ม มีด้าย มีสายวัดผ้า มีเข็มหมุดเอาไว้สำหรับปักผ้า แล้วก็วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการทำครัวก็จะมีอะไรคะ มีมีด มีเขียง มีเตา มีหม้อ มีกระทะ อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในงานบ้านนะคะ ทีนี้มาดูงานของเราค่ะ คุณครูจะไม่พาเขียนนะวันนี้ เหมือนเดิมค่ะ ทดสอบเด็กๆ เปิดสมุดขึ้นมาค่ะ สมุดที่เป็นเล่มการงานอาชีพที่เราทำเล่มรวมไว้ใช่ไหมคะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ เขียนวันที่ค่ะ วันอะไรคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย เราเรียนทุกวันเราจำวันที่ของเราได้ไหมเนี่ย เขียนบรรทัดให้ถูกต้องนะคะ เราจะไม่เขียนบรรทัดสุดท้าย เราจะไม่เขียนบรรทัดแรกเล็กๆนะ เราจะขยับลงมาเขียนบรรทัดใหญ่ๆบรรทัดแรกนะคะ พรุ่งนี้เขียนว่าวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน พศ 2564 บรรทัดต่อมาค่ะ เขียนว่าวิชาการงานอาชีพ ใครเขียนไม่ได้เปิดกลับไปดูนะคะ คุณครูพาเขียนแล้ววิชานี้ บรรทัดต่อมาค่ะ ให้เด็กๆเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานบ้านมีตั้งหลาย มีตั้ง10กว่าอย่าง ไม่ว่าจะเป็นใช้ทำความสะอาด ใช้เย็บผ้า หรือว่าใช้ทำกับข้าว ใช้ในครัว เลือกมา1อย่างค่ะ ที่คุณครูสอนเมื่อกี้ วาดลงไป1รูประบายสีให้สวยงาม แล้วก็บอกว่าชื่ออุปกรณ์ตัวเนี้ยชื่อว่าอะไร สมมุติว่าคุณครูเอารูปอะไรดีนะ คุณครูวาดรูป เข็ม เข็มวาดง่ายค่ะ วาดเข็ม คุณครูก็จะเขียนข้างว่าเข็มเย็บผ้า ใช้สำหรับเย็บ เนื้อผ้า วิธีเก็บ เสียบหรือติดไว้กับเศษผ้าหรือหมอน ปักเข็ม อันนี้เนื้อความเราสามารถเปิดในหนังสือเรียนได้นะคะ ทุกคนมีหนังสือเรียนนะ เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำตัวหนังสือที่จะเขียนได้นะคะ แต่ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเขียนให้นะ คุณแม่ขาหนูอย่าเขียนว่าอย่างนี้ มันเขียนว่ายังไง อนุญาตให้ผู้ปกครองเขียนให้ดูได้แล้วหนูก็ลอกตามได้นะคะ อันนี้คือเด็กป.1 คุณครูอนุญาตให้ทำแบบนี้ได้ ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเขียนให้เลยนะ หนูต้องคิดเองก่อนนะคะ ว่าหนูอยากเขียนอะไร แล้วให้ผู้ปกครองเขียนให้ดูแล้วหนูค่อยเขียนตามนะ สำหรับวันนี้ชั่วโมงการงานอาชีพครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ